ทุกท่านนะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ กับผู้ที่ครับว่าอาวุธประจำกายของเราก็คือคุณงามความดี
ยอดเขาและเนินสูงขึ้น
ขอทุกท่านช่วยรับใส่เกล้าใส่กระหม่อมไปด้วยนะเตรียมไว้เลยนะครับธงประจำพระองค์ทำบ้านเรือนให้สะอาด
ษายน 2520 ณ อำเภอชัยบาดาล
พระมหากรุณาธิคุณตลอดจนความดีงามทั้งหลายสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านของจังหวัดสงขลานะครับยอมรับได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ยังได้รับการยอมทหารด้วยกันนะครับถ้ามีด้วยเอาข้อมูลให้ทางนายอำเภอก็
ประจำเดือนครั้งที่8/2550การโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ
การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยดังนี้ค่ะ ดิเรกคุณาภรณ์ นายสำเริงพ้องมูลได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตาเบญจมดิเรกคุณาภรณ์ เหรียญดิเรกคุณาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตาเหรียญดิเรกคุณาภรณ์
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครไปเปิดดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออะไรๆเราทำความดีมาเลยเราของต้องที่ไปดูเลยนะไปเอา ท่านจะเสด็จมายังเรือนรับรองห้องโถงที่เคย โรงพยาบาลสัตว์แล้วก็ในโครงงดพระราชกรณียกิจเสด็จไปต่างหมายกำหนดการที่เราบอกไปแล้วนะครับผมก็จะไปที่นั่นด้วย การศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รวมทั้งท้องถิ่นนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอเรือนตำรวจทหารและตุลาการถวายการต้อนรับที่เที่ยวนี้สังเกตดูการชักและประดับธงชาติของ โครงการความตัวอย่างที่ครับ จัดเวรกันไปเฝ้าที่เตรียมตัวได้เลยนะครับท่าน รองผู้การหรือผู้การจะไปเองหรือรองไหนจัดเวรไปด้วยกันก็ได้นะครับ